เส้นเล็ก ต้มยำแห้งค่ะ
เล็กแห้งนะคะเครื่องในได้ไหมจ๊ะ
ได้หมดจ้ะ เอาแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง
แห้ง
ต้มยำทั้งหมดเลยนะคะ
เครื่องในได้หมดเลยนะ
จ้ะแล้วก็เอา มะเขือยาวอุ้ย
ทอดเกี๊ยวทอดมะเขือยาวทอด
เอารวมมารวม
ได้จ้ะ
เอ้ย
ลูกชิ้นหมูปิ้งก็มีนะคะ
เอาเท่านี้ก่อน
ทำไมถึงมาร้านนี้อ่ะ
ก็กินตามๆเขา ก็อยากกินแบบว่าอาหารแบบ ที่มันไม่ใช่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เซอร์ไม่ค่อยเจอนะ
แต่วันนี้เขาบอกหน่อไม้ฝรั่งไม่มี <laughs> อ่าอะไรนะ
เอาคือแบบไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวใส่หน่อไม้ฝรั่งไงแล้วจริงๆแล้วหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันแพงมากเลยนะในกรุงเทพอ่ะเออ
เออ อืม
อะไรไม่มีอ่ะปะกลับเถอะ
<laughs>
อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวไง
อืม
ไป search ในเน็ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาแบบหาร้านในชะอำอ่ะมันก็จะขึ้นแบบพวกแบบร้านอาหารซีฟู้ดใช่ปะ
อืม
ที่เขาดังๆอ่ะ
อ่า
เออแต่ร้านแบบเนี้ย เราก็ไป search Google
คือแบบคนพื้นที่ชอบกินอะไรเงี้ยใช่ปะ
เอออะไรอย่างเงี้ยมากินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันดีหรือวะ
เอามาเล่น
ทำไมของเขาเยอะจังเลย
หิวว่ะสิ
นี่
อ่า
ไปเริ่ม
ลองชิม
จริงๆแล้วมันขาดอะไรรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย
อืม
ไส้ ไม่มีไส้อ่ะอุ้ยทำไมเรามีไส้ทำไมเขาไม่มีไส้อ่ะ เออก็ยังว่าแหมสั่งชามเดียว อืม ไม่ต้องปรุง
ดีเลยเหรอ
กินได้เลย
อืม นี่คืออะไร
อันนี้ feel เหมือนแบบ เคยกินแบบเต้าหู้ทอดไหม
เออ
แต่นี้เขาเปลี่ยนเป็นกุ้ง อืม
ดีอะ
อืม ไงบ้างคะคุณ
ก็ดีนะไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเลย
อืม
รสชาติแบบ ผมใช้คำว่ากลมกล่อมดีกว่า
เออมันไม่เข้มมากใช
ไม่ได้จัดจ้านไม่ได้แซ่บแต่ว่าเอออร่อยกลมกล่อม
่ อืม
ถ้ามีดอกไม้ฝรั่งน่าจะดีกว่านี้นะ
มันมีผสมปนๆมานะเด
เอาเหรอ
เออ แต่เดี๋ยวไม่ได้กินผักเลยนี่ นี่ดูดิอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ถูกต้อง เหมือนกินสมัยเด็กเนาะ
อืม
อันเนี้ย ดี อ่ะป้อนป้อน เอ้ยสวีท เนี่ย ทำไมกินไม่ต้องใส่ผมไปด้วยอะ
รำคาญผมตีหน้าไง
ขี้เก๊ก
ไม่เก๊ะอ่ะไม่ตีอ่ะไม่นี่อะไรจะเป็นอย่างเงี้ย
<chuckles>